สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lemon The Wolf Lab นะครับ วันนี้ผมจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผมรีวิวเจ้าตัวนะครับ Logitech Ergo M ห้าเจ็ดห้า ครับ ตัวนี้เป็น Trackball นะครับผมนะครับ โดย Trackball เนี่ยจะทำงานเหมือนกับเมาส์ไอตัวนี้แหละนะครับผม เปิดแสงแป๊บ นี่เมาส์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์แถมโน้ตบุ๊กเนาะตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเมาส์แบบนี้นะครับอ่าซึ่งตัว trackball เนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็มีหลายรูปทรงนะครับผมแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมจะหานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดของ Logitech นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เขาเอามาแทนรุ่น เอ็ม ห้าเจ็ดศูนย์ หรือเปล่านะครับผมแต่รูปร่างเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับผมก็ในซีรีส์ Ergo เนี่ยนะครับผมของ Logitech นะจะเป็นซีรีส์ที่เน้นหลักสรีรศาสตร์นะครับผมหรือหรือ Ergonomic นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น trackball รูปร่างคล้ายเมาส์แบบไร้สายนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมรองรับนะครับผมบลูทูธนะครับผมกับการใช้งานคู่กับ receiver นะครับผมก็คือถ้าเครื่องใครมีบลูทูธก็ใช้บลูทูธถ้าเครื่องใครไม่มีบลูทูธก็เอา receiver ยู เอส บี เนี่ยเสียบเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแบตเตอรี่เนี่ยในนี้เขาเคลมว่าอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับผมอายุการใช้งานของมันนะครับตัวนี้เป็นแบบเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกังวลคุณไม่ต้องกังวลว่าแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเสื่อมแล้วเนี่ยฉันจะต้องโยนทิ้งหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยห้าปีสิบปีผมว่าใช้คุ้มนะ <laughs> นะครับตัวนี้นะครับผมมันบอกว่าเอ่อเอ่อ ergonomic conform design นะครับผม smooth and reflex track แล้วก็มีปุ่ม back กับ forward ไว้นะครับผมตัวนี้ผมซื้อมานะครับผมในราคาพันกว่าบาทเองนะครับซื้อมาใช้เองนั่นแหละนะครับตัวนี้ของ Logitech แท้ๆนะครับผมจะเห็นมีภาษาจีนอยู่ก็ไม่ต้องตกใจไปเพราะว่าเออมันเป็นรุ่นที่เขานำเข้าจากจีนนะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดสวิตช์ก่อนนะครับตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับโฟกัสหน่อยนี่นะครับข้างหลังนะครับผมของเจ้าตัว trackball ตัวนี้ก็จะมีเอ่อ นะครับผมนี่ก็จะมีตัว ยู เอส บี receiver นะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้คือแบตเตอรี่นะครับผมใช้แบตเตอรี่ขนาด เอ เอ สอง หนึ่งก้อนนะครับ ใช้หนึ่งก้อนเองนะครับผมใช้ไฟน้อยมากนะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับผมแล้วก็ปุ่มสลับระหว่าง receiver กับ Bluetooth นะครับผมส่วนรูตรงนี้เอาไว้แหย่ในกรณีที่เราต้องการทำความสะอาดตัว ช่องตรงนี้นะครับผมของ track point นะอืมนะครับผม ก็คือเอาอะไรก็ได้จิ้มเข้าตรงนี้ปุ๊บ เพื่อให้บอลมันออกมานะครับผมลูกบอลตรงนี้นะครับผมเป็นพลาสติกนะครับผม นี่ นะครับ ตัวนี้ผมได้ลองใช้แล้วนะครับ นะครับนี่ปุ่ม forward ปุ่ม back นะครับผม เอ่อปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ปุ่ม scroll กับ mid click นะครับผมปุ่ม scroll คู่กับ mid click เนาะก็จะมีแค่นี้ส่วนตรงนี้จะมีไฟอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะครับ นี่ นะตัวนี้ผมได้ pair กับบลูทูธไว้แล้วนะครับผม นี่ผมเปิดปุ๊บไฟสีน้ำเงินจะจะขึ้นมานี่นะครับผมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ไฟสีเขียวติดแล้วก็ดับนะครับ
อ่าสำหรับโปรแกรม Setting ตัวนี้นะครับผมมันชื่อว่า Logic Option นะครับถ้าคุณเสียบเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับผมมันจะขึ้นให้ติดตั้งตัวโปรแกรมตัวนี้เลยนะครับผมก็คือ Logic Option Plus เนี่ยแหละนะครับเราก็เปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ นะครับ มันจะบอกสถานะแบตเตอรี่ของเราว่าเราใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ นี่ปุ่มตรงนี้เราสามารถ setting ได้หมดเลยนะครับผมสามปุ่มนี้ก็คือ mid click ด้วยนะครับผม อ่าในที่เนี้ยมันสามารถเลือก ติดตั้งตามแอปก็ได้นะครับผมก็เราก็กดไปที่ add application คุณก็เลือกแอปพลิเคชันมาแล้วคุณกด add ปุ๊บคุณกด confirm เนี่ยมันก็จะขึ้นแอปพลิเคชันขึ้นมาอย่างเช่นโปรแกรม GIMP เนี่ยผมสั่งให้มัน undo กับ redo นะครับผมสำหรับ backward forward นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ มันตั้งค่าได้น้อยกว่า ส่วนต่อมานั่นก็คือการตั้งค่าความเร็วนะครับก็สามารถตั้งค่าได้รายแอปได้เหมือนกันนะครับผมก็คือสมมุติว่าถ้า ท่านผู้ชมพอใจความเร็วไหน นะครับผมก็เลือกได้นะครับในที่นี้ผมเลือกเป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า อย่างต่อมานั่นก็คือในเรื่องอันนี้นะครับก็จะมีอัปเดตเฟิร์มแวร์นู่นนี่นั่นนะครับผมเยอะแยะไปหมดเลย นะครับผมก็สามารถ ตั้งลองตั้งค่าลองเล่นดูได้นะครับผม อ่าก็อันนี้
อ่ะข้อเสียที่ผมจะพูดเลยของการใช้ trackball ก็คือ เอ่อ อย่างแรกเลยคือ มันเล่นเกมไม่ได้นะครับ มันเล่นเกมไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อเอาไว้ทำงานโดยเฉพาะนะครับผม พอเวลาคุณเอาไปเล่นเกมพวกแนว เอฟ พี เอส เนี่ย ดี พี ไอ เนี่ยมันไม่ค่อยสมพงกับเจ้าตัว trackball สักเท่าไหร่นะครับผมในเรื่องของ ดี พี ไอ มันอาจจะช้าหน่อย คือ trackball เนี่ยมันเน้นไปในงานละเอียดนะครับผมมันก็ ไม่ได้ลง รายละเอียดเยอะครับ อย่างที่สองคือตัวนี้นะครับผมไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ ผมก็คือมันใช้ได้แค่ระดับเดียว ก็คือคุณวางมืออย่างเงี้ยมันใช้ได้ระดับเดียวนะครับ ผมก็มีแค่นี้เนาะ นะครับสำหรับผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกัน ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ